สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำก๋วยจั๊บน้ำใส รับประทานนะ เอาก๋วยจั๊บเราจะทำแบบง่ายๆเลยค่ะ ที่บ้านเรามีก๋วยจั๊บมีอะไรเราก็มาทำรับประทานกันเองได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาทำกันค่ะ ก๋วยจั๊บที่เราไปซื้อมาจากตลาด มันก็จะเป็นอย่างนี้ ก้อนจะเหลี่ยมๆอย่างนี้นะคะ ถุงมันก็คล้ายๆร้านอย่างนี้เป็น ถุงอย่างนี้มา1 กิโล ตามร้านขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ถั่วงอกเขาจะมีขายนะคะ พอเราแกะออกมาแล้วมันจะเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้ค่ะ ทีนี้เราจะมาเจียวน้ำมันเจียวก่อนนะคะ เวลาเจียวน้ำมันเราก็ไม่ต้องให้น้ำมันร้อนมากนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะ นี่เขาเรียกว่ากระเทียมเจียวนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ หรี่ไฟให้มันอ่อนๆ จะต้องใช้กระเทียมเจียวกระเทียมไทยนะคะ มันจะหอมค่ะ พอมันเหลืองแล้วเราก็ปิดไฟเลยนะคะ แล้วก็เอาตะหลิว คั่วไปคั่วมาค่ะ ให้มันเหลือง ต้องพอมันเหลืองแล้วก็ปิดไฟเลย ไม่นั้นมันจะ ดำ ค่ะ แค่เหลืองก็พอนะคะ เนี่ยพอแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราตักน้ำมัน กระเทียมเจียวขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมาใส่น้ำกระทะไม่ต้องล้างนะคะเอาน้ำใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตวงเอานะคะ เราจะต้องการกี่ชามเราก็ใส่เอานี่ น้ำประมาณ4ถ้วย4ชามขนาดนี้นะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็มาใส่ผงปรุงรสนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ น้ำตาลทรายสัก1ช้อนชานะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาว และ2ช้อนโต๊ะนะคะ ทำเป็นน้ำแกงน้ำซุปค่ะ แล้วเราก็ เอารากผักชีลงไปต้มด้วยนะคะ พอน้ำเดือดอีกทีเราก็จะเอาหมูสับใส่หมูสับนี่เราใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็พริกไทยซะหน่อยนะคะ นี่มา เอาที่ใส่มาทำมาไปหนึ่ง ทำเยอะทำกันแบบนี้ แล้วก็คอยเอาฟองออกนะคะ พอมันเดือดดีแล้วเราก็จะมาใส่ลูกชิ้นนะคะช่วงนี้ฝนกำลังตกหนักเลยค่ะอาจจะ <laughs> มีฝนรบกวนหน่อยนะคะอันนี้ใส่ลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นปลานะคะ ใส่หมูยอนะคะ อันนี้ลูกชิ้นเขาเรียกหือกล้วยเนาะอย่างยาวอะ ลูกชิ้นอย่างยาวนะคะใส่ลงไป จะใส่มากหรือใส่น้อยก็แล้วแต่เราจะชอบ ทีนี้เราก็มาชิมรสชาติว่าน้ำแกงรสชาติเป็นไงนะคะ เราจะ ใส่น้ำปลาค่ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ว่าเวลาทำเราก็ชิมดูเนาะของมันบางทีมันมากน้อยไม่เท่ากัน ชิมใหม่ทีค่ะ เดี๋ยวเราจะ เติมเกลือป่น อีกหน่อยนึง น้ำตาลทรายสักครึ่งช้อนชานะคะ น้ำปลาอีกสัก1ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว ครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ให้น้ำเขาเดือดก่อน ของพวกนี้สุกแล้วเราก็มาใส่ ตัวก๋วยจั๊บ แล้วก็โรยลงไปค่ะ เราต้องฉีกออกมานะคะ ให้มันเป็นแผ่นๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็คนๆไปนะคะ เนี่ยเขาก็จะม้วนเป็นอย่างนี้เลย ใส่หมดเลย ต้องใส่เวลาน้ำเดือดนะคะ แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆ ค่ะม้วนสวยเลยนะคะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเลยค่ะ ใส่ชามดิใส่ชามจะได้มีน้ำแกงเยอะๆ เวลาเราตักจุดใส่ชามแล้วนะคะ เราก็ จะมา โรยกระเทียมเจียวที่เมื่อกี้เราเจียวไว้นะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีค่ะ พริกไทยป่นนะคะ ก็แล้วแต่ชอบนะจะชอบใส่มากใส่น้อยแต่ชอบ ก็ เสร็จแล้วเนาะทำกันง่ายๆก็เอากันหน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ